ใครที่มีเครื่อง Nintendo Switch แล้วไม่เสียเงินไปกับ Accessory เสริมต่างๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคุณใจแข็งมากๆ โดยเฉพาะเครื่องรุ่นปกติไม่ว่าจะเป็นรุ่นกล่องขาวกล่องแดง หรือว่ารุ่น โอ แอล อี ดี เพราะแต่ละอย่างเนี่ยน่าซื้อทั้งนั้นไม่ว่าจะด้วยการใช้งาน หรือว่าเติมเต็มความสุขทางใจ ที่บอกตรงๆเลยนะครับว่ารีวิว จอย Third Party ของ Nintendo Switch เนี่ยเหนื่อยมากๆ ไม่รู้จะเยอะไปไหน แต่ไม่ใช่กับ controller จากแบรนด์น้องใหม่ตัวนี้นะครับ ผมว่าเห็นแว็บแรกเนี่ยต้องร้องว้าวกันทุกคน โดยเฉพาะสาย retro ที่รู้จักเครื่อง Nintendo GameCube เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่า controller ตัวนี้นอกจากจะสวยงามเตะตาแล้ว จะทำอะไรได้บ้างนำมาใช้งานจริงจะ work หรือเปล่าไปดูกัน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนผ่านเข้ามาและยังไม่ได้กด subscribe ช่อง ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel สำหรับ controller สุดแนวตัวนี้นะครับ มาจากยี่ห้อ Doyoky แล้วก็ชื่อรุ่นว่า Retro Game Controller โดยอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ ว่าใครที่เคยผ่านเครื่อง GameCube หนึ่งในเครื่องคอนโซลจาก Nintendo ที่เป็นยุคเดียวกับ Play สอง ก็น่าจะคุ้นๆกัน ที่แม้ว่าเครื่อง GameCube เนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านยอดขายเท่าไหร่ แต่เรื่องดีไซน์เนี่ยผมยกให้อยู่ในระดับท็อปเลย ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ที่เด็ดมากๆก็คือ controller จาก GameCube เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า Doyoky Retro Game Controller ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก controller ของ GameCube ก็คงไม่ผิดอะไร และก่อนที่เราจะไป Unbox แกะกล่อง Retro Game Controller ตัวนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทาง Doyoky ด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้กับทาง Channel ได้รีวิว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ นี่ Doyoky รุ่น Retro Game Controller นะครับเขาออกแบบมาคล้ายๆกับ controller ของ GameCube เลย ด้านล่างมีโลโก้อยู่นะ ตัวกล่องเขาก็ใช้โทนสีสีม่วงเหมือนสีของ GameCube ส่วนด้านหลังก็จะมีรูปตัวอุปกรณ์ พร้อมกับพวกโมเดลต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า นี่เป็นแบบพลาสติกมาเลยนะครับไม่ค่อยเห็นนะ นี่จะเป็นไม้โฟม ก็พวกกระดาษต่างๆ นี่เป็นพลาสติกมาเลย จะได้อารมณ์แบบเรโทรหน่อยๆอ่ะก่อนจะไปดูที่ตัวอุปกรณ์นะ ในกล่องก็มีสายชาร์จมาให้นะ เป็น Type C to ยู เอส บี Type A ปกติ สายก็เป็นยางๆทั่วไป ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มี Welcome Guide มีบอกพวกปุ่มต่างๆ วิธีการ pair แล้วก็ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่นะฮะ อ่ามีจุกยางตรงนี้มาให้เปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเราแกะออกมาดูก่อน มีสีเทากับสีเหลือง ก็น่าจะให้เปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกตรงนี้ได้อ่ามาดูที่ตัวอุปกรณ์ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ก็แน่นอนนะนี่ ด้านซ้ายมือนี่คือ Original GameCube นะครับ สีเงินอันนี้ ปุ่มเห็นไหมเขาจัดวางปุ่มเหมือนกันเลยนะครับ Analog D-pad แถมพวก A B X Y เนี่ยยังทำมาเป็นแบบเหมือนเครื่อง GameCube เลยนะครับ โอ้ สวยทีเดียวนะ แต่ว่าจะใช้กับเกมสมัยนี้ได้ถนัดหรือเปล่านี่เดี๋ยวลองไปรีวิวกันอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเยอะกว่านะ เห็นไหมมี สี่ ปุ่ม เหมือน control เกมสมัยนี้ GameCube มันจะมีแค่ข้างขวา สอง ข้างซ้ายมีแค่ L ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันต่อ ก็อนาล็อกซ้ายขวานะครับ มาครบ นี่ตัวนี้นะ ใครกังวลกดยากเขามีให้เปลี่ยนนะครับ เป็นอนาล็อกธรรมดาก็ได้ อันนี้ก็น่าจะถนัดขึ้น อ่าเดี๋ยวเราคงสภาพของเดิมไว้ก่อน นี่นะครับ แล้วก็ D-pad นะมาเป็นแบบทิศทาง แล้วก็ปุ่ม A นะฮะ ปุ่ม A จะปุ่มใหญ่ๆเหมือนของ GameCube นะ พวกกดตกลงบ่อยๆ นะครับ แล้วก็ B X Y ตำแหน่งก็อาจจะแบบเปลี่ยนจาก Control Switch นิดหนึ่งนะ Y มันมาอยู่ข้างบน X มาอยู่ทางขวานะครับ จะต้องลองไปเล่นดู ปุ่ม Home ปุ่ม Capture นะครับ ปุ่มบวกปุ่มลบมาครบ ปุ่ม M นะไว้ตั้งพวกมาโครต่างๆ แล้วก็มีปุ่ม option อื่นๆนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูกันนะสองฝั่ง ส่วนด้านบนนะ อย่างที่บอกไปก็มี แอล อาร์ แล้วก็ แซด แอล แซด อาร์ ด้านหลังมีปุ่มที่เอาไว้ถอด controller นะครับ แล้วก็มีปุ่มหลังนะมาให้ด้วย แอล สี่ กับ อาร์ สี่ น่าจะ custom ได้นะครับ ตามปกติ ส่วนดีไซน์ก็ต้องบอกว่า feel เหมือนพวก GameCube จริงๆนะ วัสดุเขาเนี่ย คือไม่ได้แบบถึงกับพรีเมียมแต่ให้อารมณ์แบบเรโทรดี เป็นพลาสติกแต่แบบกึ่งด้านกึ่งเงาอ่ะ จับแล้วก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มีตัว grip มาให้นะ อันนี้เขาเป็นตัว grip นี่เห็นไหมเขาถอดได้ นี่ grip แบบเก๋ๆเลย บางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็น่าจะชาร์จไฟผ่านตัว grip ได้ด้วยนะ ช่อง ยู เอส บี Type C เนี่ยอยู่ที่ตัว grip อ่าก็สามารถชาร์จผ่าน grip ได้ ตัวอุปกรณ์ไม่ได้มีรูนะ ก็อาจจะสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Contact ตรงนี้มี เอส แอล เอส อาร์ ทั้งสองข้าง พร้อมกับปุ่ม pair ถอดเล่นแยกได้ แล้วก็เอาไปแยกจอยเล่นได้ แต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าเอาไปวางแนวนอนเล่นอย่างนี้ จากที่นี่มาเห็นไหมสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ทั้งสองข้างนะครับนี่ แล้วก็เลือกเอาว่าจะอยากใส่ไอตัวก้านแบบไหนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ feel แบบ traditional ดั้งเดิมก็ใส่เป็นหัวจุกอย่างนี้ แต่ถ้าอยากจะได้เป็น feel แบบอนาล็อกสมัยใหม่ก็แค่เปลี่ยนหัวจุกตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะมี อาร์ สาม แอล สาม นะครับ คือกดคลิกลงไปได้ นี่ตรงนี้เขาก็ได้ feel แบบแปะทิศทางนะ เหมือนของ GameCube เลย เดี๋ยวเราลองเสียบกับเครื่อง Switch ดู อันนี้เป็น Switch โอ แอล อี ดี นะครับ เสียบไปก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ detect เจอ pair เลยนะ แล้วแถม pair เป็นสีม่วงด้วย อ่า น่ารักดีทีเดียวนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะ จับแล้วก็ถือว่าถ่างออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็น่ารักมากเลยอะต้องบอกว่าเป็น joy con เสริมตัวหนึ่งที่ใส่เข้าไปแล้วโหแตกต่างจากในตลาดหลายๆตัวเลย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทีเดียว ถือไปเล่นข้างนอกนี่ แม้จะไม่สะดวกแต่เท่แน่นอน ก็ไม่ได้มีไฟนะ นี่เขาไม่ได้เน้นไฟอยู่แล้ว เขาเน้น retro โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ให้มาของ Doyoky Retro Game Controller ก็มีให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกัน สำหรับ Retro Game Controller จาก Doyoky ตัวนี้จะใช้งานได้กับ Nintendo Switch เท่านั้น แต่จะเล่นได้ สอง โหมดก็คือเชื่อมต่อเข้าที่ตัวเครื่องเหมือนเป็น joy con แล้วก็ถอดออกมาเล่นเป็น Wireless Controller กับ Tabletop หรือว่า Dock Mode ก็ได้ ที่ในกล่องจะแถม grip มาให้ด้วย โดยทีเด็ดก็คือ grip ตัวนี้สามารถใช้ชาร์จจอยทั้งสองข้างได้ ที่บอกเลยว่าไม่ค่อยจะได้เห็นบ่อยๆ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ ก็แทบจะยกมาจาก Joy-Con Original หรือว่าคล้ายๆกับพวก Controller Third Party แบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่างๆ Motion Sensor เอาไว้เล่นเกมที่สามารถควบคุมด้วย Motion และก็มีระบบสั่นที่สามารถปรับระดับได้ หรือถ้าไม่ชอบก็ปิดทิ้งได้เช่นกัน ส่วนสิ่งที่จอยตัวนี้มีไม่เหมือน Joy-Con ของ Switch ก็คือฟีเจอร์ Scan Amiibo ซึ่งก็คล้ายๆกับจอย Third Party หลายๆตัวที่ไม่รองรับจุดนี้ ส่วนสิ่งที่มักจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนอยากซื้อจอยเสริมก็น่าจะเป็นเรื่องของ Ergonomic ที่จะทำให้การจับถือสะดวกขึ้น แต่อาจจะไม่ใช่จุดขายหลักของจอยตัวนี้ โดยผมจะแบ่งออกเป็น สอง โหมด แบบแรกถอดจอยออกมาเล่นเสียบกับ grip เป็น controller แยกแบบจอยโปร การจับถือจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยใช้ได้อยู่ ที่อาจจะไม่ได้ถึงกับถนัดเท่ากับพวก Pro Controller แต่ก็ดีกว่าเอา joy con มาต่อ grip มากๆ และน่าจะดีกว่าจอย Third Party หลายๆตัวที่เล่นได้ สอง โหมดแบบนี้ ที่สำคัญก็คือจะให้ feeling แตกต่างจากจอยสมัยนี้อย่างสิ้นเชิง ทั้งก้านจับ ปุ่ม และอนาล็อก ได้อารมณ์ retro สุดๆ ส่วนแบบที่สองก็คือเอาไปต่อเล่นเป็น handheld อันนี้ส่วนตัวว่าแม้มันจะทำได้ แต่ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงการพกพานะครับ ที่ใส่เข้าไปแล้วจะเกะกะมากๆ ทั้งแนวข้างแล้วก็แนวลึก แถมด้วยก้านจับที่เป็นแบบแท่งๆ ทำให้เวลาถือมือเดียวแล้วจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ และตอนเล่นแขนของเราจะต้องกางขึ้นเยอะ เพราะว่าตัวจอยเนี่ยมีขนาดใหญ่ แถมน้ำหนักยังถูกถ่วงลงตรงกลางเครื่องอีก มาถึงข้อสังเกตหลักของจอยตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของการควบคุม ที่เห็นครั้งแรกอาจจะนึกว่าปัญหาอยู่ที่อนาล็อกหรือเปล่า ที่มันจะเป็นหลุมบากไว้แปดเหลี่ยม ไม่ได้เป็นวงกลมเหมือนจอยสมัยนี้ แต่ใช้จริงกลับไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใด หรือแม้แต่ปุ่ม แอล อาร์ ที่อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่กดลำบากต้องเอื้อมนิดนึง ถ้าใครจับจอยแบบกำก้านเต็มๆเหมือนผม แต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องหลักอยู่ดี เพราะข้อสังเกตใหญ่ที่สุดก็คือการจัดเรียง Face Button A B X Y ที่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้จัดเรียงมาแย่หรืออยู่ในตำแหน่งที่กดไม่ถนัด แค่มันวาง layout ไม่เหมือนปุ่มของ Switch หรือแม้แต่ไม่เหมือนกับ layout ของ controller สมัยนี้แบบสิ้นเชิงเลย โดยจะเน้นปุ่ม A เป็นปุ่มหลักขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยปุ่ม B Y และ X โดยจะมีการขยับตำแหน่งไม่ให้เหมือนกับจอยปัจจุบัน ที่ก็เข้าใจได้ว่าเขาอ้างอิงมาจากจอยของ GameCube ดังนั้นใครที่ชินกับจอยยุคนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องปรับตัวเยอะระดับหนึ่งเลย โดยเฉพาะพวกเกมที่ intense ต้องใช้การตัดสินใจเร็วๆเนี่ยมีกดผิดแน่นอน ทำให้ใครที่จะเอาจอยตัวนี้ไปเล่น จะไม่ได้ช่วยให้เล่นเกมได้ดีขึ้น แต่จะกลายเป็นว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับจอย เพื่อเล่นเกมให้ได้มากกว่า ส่วน feeling ของปุ่มถือว่าให้อารมณ์ retro ได้อย่างดี แม้อาจจะไม่ได้เหมือนกับจอย GameCube ซะทีเดียว แต่ก็จะเป็นแบบแข็งๆ ปุ่มสูงๆหน่อย ทั้ง Face แล้วก็ Shoulder Button ด้านบน อีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผมเจอเวลาเล่นพวกเกม Fighting ที่ต้องไถ D-pad กดท่าเนี่ย ส่วนตัวรู้สึกว่าตั้งแต่รีวิวจอยมา Retro Game Controller ตัวนี้กดยากที่สุดแล้ว อธิบายง่ายๆเลยก็คือแทบจะกดได้แค่สี่ทิศทางเท่านั้น ทิศทางที่เป็นเฉียงๆเนี่ยแทบจะกดไม่ติดเลย ดังนั้นใครจะเอาไปเล่นเกม Fighting ที่ต้องใช้ D-pad กดท่าเนี่ย ผมแนะนำให้ข้ามจอยตัวนี้ไปเลย หรือว่าไปใช้อนาล็อกแทนยังจะดีกว่าเยอะ D-pad ของจอยตัวนี้ก็เหมาะเอาไว้เลือกแค่พวกเมนูเท่านั้น และแม้ว่าจอยตัวนี้จะเป็นจอย retro แต่ก็ยังอุตส่าห์ใส่ปุ่ม Back Button เพิ่มเข้ามาให้ด้วย แถมยังจัดวางมาในตำแหน่งที่ใช้งานได้ดีทีเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำออกมาได้น่าประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ก็คืออนาล็อกของ Retro Controller ตัวนี้ที่แม้จะยังเป็นแบบสูงๆ แต่เขาก็จูนมาได้ละเอียด feel เดียวกับ Joy-Con หรือว่า Joy Pro ของ Nintendo Switch เองเลย แตกต่างจากจอย Third Party หลายๆตัวที่มักจะเป็นแบบเน้นความรวดเร็วไม่นุ่มนวลและยังแทบไม่มี Dead Zone เลยอีกด้วย อีกจุดที่ทำออกมาได้ดีมากๆก็คือการเชื่อมต่อที่ไม่ว่าจะเสียบเล่น Handheld หรือว่าถอดออกมาเล่นเป็น Wireless ก็ไม่เคยเจอปัญหาจอยหลุดเลย ที่ปัญหานี้ผมมักจะเจอกับพวก Joy-Con Third Party เกือบทุกตัว ส่วนเสียงของปุ่มนั้นก็แน่นอนว่าดังสะใจมากๆ โดยเฉพาะ Face Button จะมีพวก Shoulder Button ที่เบาหน่อย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง test ดูด้านของการ custom ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นปุ่มด้านหลัง เซตเทอร์โบระบบสั่น แต่ก็เหมือนกับจอยจากค่ายเล็กๆ ที่ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ให้ custom ต้องมากดเป็น sequence หรือลำดับตามคู่มือเอาเอง ที่ก็ต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่ง แม้ว่าเรื่องของการใช้งานเล่นเกม การจับถือจะมี issue อยู่บ้าง แต่คิดว่าใครที่อยากจะได้จอยตัวนี้น่าจะมองข้ามไปได้อยู่ เพราะว่าจุดเด่นที่สุดของ Retro Game Controller ตัวนี้ก็คืองานออกแบบที่ถือว่าเป็นการอ้างอิงเอา controller ของ GameCube มาตีความใหม่ กลายเป็น joy con ทู in วัน ได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆ ทั้งดีไซน์และก็วัสดุที่เป็นพลาสติกกึ่งเงากึ่งด้าน บวกกับสีม่วง GameCube ที่แม้ว่าจะไม่ได้ดูพรีเมียมอะไร แต่ให้ความรู้สึก retro แล้วก็ nostalgia สุดๆ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่าน GameCube ในสมัยนั้นมาก่อนหรือไม่ก็ตาม และอย่างที่บอกไปแล้วว่าจอยตัวนี้มีการจัดวาง layout ของ Face Button แบบจอย GameCube ทำให้แตกต่างจากจอยยุคปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ส่วนสิ่งที่จอยตัวนี้ไม่มีเมื่อเทียบกับจอย Third Party ส่วนใหญ่ในตลาดก็คือไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่ส่วนตัวว่าแบบนี้ก็คลาสสิกดีแล้ว อีกจุดเด่นที่ชอบของ Retro Controller ก็คือ Grip ที่แถมมาให้กับตัวจอย ที่นอกจากจะเสียบชาร์จไฟให้กับจอยทั้งสองข้างได้ ยังทำออกมาได้เล็กกระทัดรัดดีต่างจาก Grip Original ของ Switch หรือจาก Third Party ตัวอื่นๆ ทำให้เมื่อประกอบร่างกันเป็น controller แล้วดูสมส่วนมากๆ Retro Game Controller จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า กรัม ที่ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้เบาหรือว่าหนักอะไรเป็นพิเศษ โดยเวลาประกอบกับ grip เป็นจอยนั้น น้ำหนักกำลังดี แต่เมื่อเสียบเป็น handheld แล้วก็อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะเครื่องจะใหญ่มาก แต่รับรองว่าแค่หยิบขึ้นมาเล่น ก็ต้องมีคนเหลียวหันมามองแน่นอน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคะแนนรีวิวของเจ้า Doyoky Retro Game Controller ตัวนี้กันเลย ส่วนตัวคิดว่าใครที่อยากจะได้เจ้าจอยตัวนี้ไปเนี่ย น่าจะเป็นความต้องการทางใจล้วนๆเลย เพราะถ้าจะเทียบฟีเจอร์ความถนัดกับจอยเสริมที่มีอยู่มากมายในตลาด ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับสุดยอดอะไรมากมาย แต่ส่วนดีไซน์นั้นผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลย เอาเป็นว่าแค่ได้เห็นก็ฟินแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อจากทาง Doyoky โดยตรงได้เลย ที่ Retro Game Controller ตัวนี้นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วก็อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาท ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ในคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้ หรือใครที่อยากจะซื้อผมก็มีโค้ด discount ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย Copy จากในคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้าเกิดซื้อเกิน เก้าสิบเก้า เหรียญเนี่ย ทาง Doyoky เขาก็ชิปปิ้งมาประเทศไทยให้ฟรีด้วย สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ Doyoky Retro Game Controller ตัวนี้ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ก็จะมาพร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ